สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่ช่อง YouTube เพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะลูกค้าที่ร้านของเรานะเป็นสินค้าหลุดจำนำเป็นอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้สินค้าอะไรหรืออยากชมสินค้าประเภทไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือวันนี้ชมไปแล้ว เห็นชิ้นไหนที่ถูกใจลูกค้าอย่าลืมนะลูกค้าแคปรูปหน้าจอค่ะแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบชิ้นไหนรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าการันตีทุกชิ้นว่าเป็นของแท้ค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ถ้าชอบชิ้นไหนอย่าลืมนะคะ โทรจองได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่วงแรกนะคะ วงแรกเป็นแหวนเพชร เป็นเพชรเม็ดชูแล้วบ่าข้างเป็น bucket นะ มีทั้ง bucket แล้วก็เพชรเม็ดกลมเลยวงนี้บอกเลยว่าคุ้มราคามากนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90 นะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 3.85 นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 0.8 คูณ 2.0 เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ 53 เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี 2 ไซส์ ถ้าใครชอบนะคะ หรือใครมองหาแหวนเพชรเม็ดชูอย่างนี้อยู่นะลูกค้า วงนี้แนะนำเลย วงนี้แนะนำเลยนะลูกค้า บอกเลยว่าสวยมากนะคะ วงนี้ลูกค้าถ้าใครเอาไปนะ ใส่เป็นแทนแหวนแต่งงานได้เลย แล้ว bucket นุชบอกเลยว่า เม็ดใหญ่จริง เดี๋ยวรายละเอียดของเพชรนะคะ เพชรเม็ดชู 1 เม็ดอยู่ที่ 13 ตังค์นะ เอาแค่เม็ดเพชรชูตรงนี้ก็คือว่า คุ้มแล้วนะคะ เพชรเม็ดชู 1 เม็ด 13 ตังค์ รวมบ่าข้างบริวารทั้งหมด 34 เม็ด น้ำหนักรวมกันอยู่ที่ 75 ตังค์ ตัวเรือนทองคำท้องแหวนคือหนามาก ลูกค้าดู และเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่บวกกับเพชร bucket ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 90 เล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรี 2 ไซส์ ถ้าใครชอบวงนี้ลูกค้าค่ะ แนะนำเลยแคปรูปหน้าจอและทักหาน้องแอดมินหรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ ถ้าโทรจองสินค้าจะได้สินค้าเร็วกว่ากัน ทักเข้าไปหาแอดมินนะ เพราะว่าสินค้าที่ลงใน YouTube บอกเลยว่าไปเร็วมากนะคะสำหรับวงนี้ถ้าใครชอบนุชให้เลยเอาไปเพียงนะคะ 19,850 บาทค่ะ สวยมากลูกค้า ดู bucket ข้างๆลูกค้า ไม่ใหญ่มากนะคะ และเป็นน้ำ98เลยนะ ตัวเรือนทองคำเนี่ยลูกค้าค่ะ สวยมาก bucket นะคะลูกค้าและบวกบ่าข้างทั้งหมดลูกค้าเป็นฝังลงไปในตัวเรือน ส่วนเม็ดชูนะคะ จะเป็นฝังหนามเตยนะเห็นไหม สวยโอ้โห โคตรสวยเลย ใครชอบลูกค้าแคปรูปหน้าจอได้เลยนะคะ สินค้าที่ร้านนะคะมีแบบละวงเท่านั้นนะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้ค่ะลูกค้าค่ะชิ้นนี้เป็นพระเจ้าสัวนะคะเลี่ยมกรอบทอง 18K พลาสติกไม่มีรอยทั้งหน้าและหลังลูกค้าค่ะเป็นงานเก่างานโบราณจริงนะ 18K ก็คือทอง 75% นั่นเอง ใครอยากเป็นเจ้าสัวสมดังชื่อรุ่นนี้ลูกค้าค่ะแนะนำให้บูชาเลยค้าขายร่ำรวยลูกค้าค่ะเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยเลยนะองค์นี้ลูกค้าน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 11.5 กรัม ใครเช่าบูชาต่อเอาไปเพียง 10,850 บาทค่ะ องค์นี้สวยมากลูกค้า งานเก่าจริงนะคะลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านข้างลูกค้าอันนี้เป็น ผ่านการใช้งานมาจริงนะลูกค้าเห็นไหม สวยมาก ใครที่มองไม่ชัดลูกค้าค่ะอยากได้รูปหรือข้อมูลเพิ่มเติมลูกค้าแคปรูปหน้าจอแล้วทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะพลาสติกไม่มีรอยนะคะอาจจะมีรอยการใช้งานทั่วไปนะเพราะว่าสินค้าที่ร้านนะเป็นสินค้าหลุดจำนำเป็นสินค้ามือสองนะคะถ้าใครอยากได้แบบสวยๆอยากได้แบบกรอบเนียบๆลูกค้าค่ะเอาไปเปลี่ยนพลาสติกใหม่ได้เลยค่ะ ไม่แพงนะ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าค่ะวงนี้เป็นแหวนบุษราคำขออนุญาตย้ำนะคะลูกค้าเป็นน้ำเพชรน้ำร้อยนะบุษราคำเพชรน้ำร้อยลูกค้าโคตรสวยเลยนะคะเพชรน้ำร้อยนี่คือหายากมากนะเพราะทำไมถึงเรียกว่าน้ำร้อยลูกค้าเป็นเพชรน้ำที่มีตำหนิน้อยที่สุดอะอัญมณีทุกชิ้นลูกค้าเราจะไม่บอกว่าเขาจะไม่มีตำหนินะยังไงเขาก็ต้องมีตำหนิเนาะเขามีตำหนิจากธรรมชาติแต่ตำหนิจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ น้ำของเพชรหรือน้ำของอัญมณีนั้นๆนะลูกค้าแต่อันนี้นุชบอกเลยว่าโคตรสวยนะเพชรคือเล่นไฟมากเป็นบุษราคำน้ำเพชรน้ำร้อยนะคะเพชรทั้งหมดลูกค้าค่ะอยู่ที่ 0.64 ตังค่ะน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 6.55 กรัมนะคะ หน้ากว้างที่ 1.9 คูณ 2.0 เซนติเมตรไซส์ของแหวนที่ 52 วงนี้ลูกค้านุชมีใบเซอร์อัญมณีให้ด้วย ด้านบนนะคะด้านบนจะเป็นน้ำหนัก บรรทัดรองลงมาจะเป็นขนาดนะคะอันนี้จะเป็นความสวยอันนี้จะเป็นสีอันนี้จะเป็นแหล่งที่มาและบุษราคำกับเพชรลูกค้าค่ะเป็นอัญมณีหนึ่งในนพเก้าบอกเลยใครได้วงนี้ไปลูกค้าค่ะมีแต่เฮงมีแต่ปังเท่านั้นนะลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90นะคะ และเพชรน้ำร้อยคือเล่นไฟมากบวกกับบุษราคำเม็ดยอดและก็เม็ดบ่าข้างทั้งหมดลูกค้าเป็นเหลี่ยมเป็นแบบเจียเหลี่ยมเจียในเป็นเหลี่ยมลูกค้าอะ ก้านแหวนเป็น3แฉก3ง่ามลูกค้าสวยมากบอกเลยว่าใส่แล้วคงทนมากลูกค้าอ่ะวงนี้ถ้าใครชอบนะลูกค้าค่ะนุชให้เลยเอาไปเพียงนะคะ 42,950 บาทเท่านั้นเอง เหมือนเดิมเลยลูกค้าถ้าชอบนะลูกค้าแคปรูปหน้าจอทักหาน้องเอมินหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ อ่ะดูท้องแหวนซะก่อนลูกค้า โอ้โห สวยสวยสวย โอ้โห วงนี้สวยมากลูกค้า ใครอยากค้าขายร่ำรวยใครอยากแบบเฮงๆปังๆแนะนำเลยค่ะวงนี้นะคะสินค้าที่ร้านบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยลูกค้าค่ะใครชอบวงนี้แคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยค่ะ เป็นสร้อยพลอยหลากสีค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ตะขอค่ะลูกค้าค่ะตะขอเป็นทองคำ 96.5 อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูตะขอ ตะขอเป็นทองคำ 96.5 เพราะอะไรถ้าทำเป็นทองคำ 90 ลูกค้าตะขอมันจะมีความแข็งนิดนึงนะคะแต่นุชบอกเลยทนทานแน่นอนนะคะตัวเรือนลูกค้าเป็นงานช่างขึ้นมือนะลูกค้าเป็นงานเก่างานโบราณจริงแล้วพลอยทุกสีลูกค้าสวยมาก เป็นพลอยแท้ทุกสีลูกค้าค่ะอ่ะตัวเรือนทองคำนะเป็นทองคำ90ยกเว้นตะขอตะขอเป็นทองคำ 96.5% ค่ะ เส้นนี้ถ้าใครได้ไปนุชบอกเลยว่าใส่ออกงานในเพื่อนมองทั้งงานนะเส้นนี้ลูกค้าหาน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 16.88 กรัมนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่8 เมตรค่ะความยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วใครชอบเส้นนี้เอาไปเพียง 45,950 บาทค่ะบอกเลยว่าเส้นนี้คุ้มมากลูกค้าดูรายละเอียดนะ สวยมากอ่ะ สวยไม่สวยสวยจริงลูกค้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูท้อง โอ้โหเป็นงานเก่างานช่างขึ้นมือเนาะคือมันสวยแบบ สวยจริงลูกค้า อ่ะเหมือนเดิมเลยถ้าใครชอบเส้นนี้ลูกค้าโทรจองหรือทักเข้ามาหาน้องแอดมินก่อนได้นะคะสินค้าที่ร้านมีเพียงอย่างละชิ้นเท่านั้นนะใครชอบแคปรูปหน้าจอได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ขั้วเพชรชิ้นนี้ลูกค่ะเป็นขั้วเพชรแท้นะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะตรงวงนี้ลูกค่ะวงนี้นะเอาแค่วงนี้ลูกค่ะเพชรทั้งหมดนะ13 ตังค์แล้วรวมเนี่ยสองฝั่งนี้ก้านสองฝั่งนี้ลูกค้าอีก28 ตังค์ สวยคุ้ม เพชรเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าค่ะและเป็นเพชรน้ำ98ถึงน้ำ99เลยนะตัวเรือนทองคำอย่างที่บอกเป็นทองคำ90นะคะน้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 3.87 กรัมหน้ากว้างอยู่ที่ 1.0 คูณ 3.0 เซนติเมตรค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูด้านหลัง ขั้วเพชรที่ร้านอ่ะที่จริงแล้วมันมีหลายชิ้นลูกค้าแต่บอกเลยว่าไปเร็วมากนะ สวยมากอะเอาจริง แล้วเพชรลูกค้าค่ะเป็นเพชรแท้ เล่นไฟมากเพชรคือแบบเล่นไฟสุดๆลูกค้าอะใครชอบใครเห็นชิ้นนี้แล้วหรือว่ามองหาชิ้นขั้วเพชรอยู่แนะนำชิ้นนี้เป็นพิเศษเลยลูกค้าค่ะถ้าใครชอบนะเอาไปเพียง 23,950 บาทค่ะ สวยมาก ใส่ขั้วเพชรใส่ยังไงใส่เหมือนใส่ทองปกติเลยลูกค้าค่ะใส่เหมือนใส่สร้อยคอทองปกติเลยนะคะหรือว่าใครแบบอยากให้ ร้านทองใส่ให้ เอาไปให้ร้านทองใส่ให้ได้เลยใส่ง่ายลูกค้า อ่ะเดี๋ยวให้ดูตะขอตรงนี้นะวิธีการใส่นะคะ อันนี้คือวิธีการใส่พระหรือว่าลูกค้าจะไปห้อยล็อกกงล็อกเก็ตก็ได้นะแค่ดึง ตะขอตรงนี้ลูกค้าเห็นไหม ดึงตะขอตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จบเลยแล้วก็ล็อกแค่นั้นเอง อ่ะใครชอบเหมือนเดิมเลยลูกค้าแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้ค่ะลูกค้าเป็นเสด็จพ่อร5นะกรอบทองเป็นทองคำ90นะลูกค้าเป็นทองคำ90นะเป็นจี้เสด็จพ่อร5น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 8.97 กรัม ว้าวสวยมากเลยอันนี้ลูกค้าค่ะเป็นทองปิดหลังใช่หรือเปล่าใช่ราคานี้หรือเปล่า ราคาถูกมากลูกค้าเอาแค่ทองปิดหลังนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากองค์นี้ลูกค้าค่ะ แค่ทองก็คุ้มแล้วนะคะ องค์นี้ถ้าใครจะเช่าบูชาต่อนุชปล่อยให้เลยเอาไปเพียง 6,950 บาทค่ะ 6,950 บาทสวยมากลูกค้าหรือว่าใครอยากได้รูปเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมนะลูกค้าโทรหาแอดมินหรือว่าโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ สวยมาก ทองปิดหลังเอาแค่ทองก็คุ้มแล้วค่ะองค์นี้ ชิ้นต่อมาลูกค้าค่ะชิ้นต่อมานะชิ้นนี้เป็นเขียวส่องใส่เขียวส่องเป็นเพิ่มพลังงานด้านบวกลูกค้าค่ะใครที่แบบพลังงานถดถอยอะแนะนำมาให้เอาเขียวส่องไปสวมใส่ลูกค้าค่ะมันจะเพิ่มพลังงานให้กับแก่ผู้สวมใส่นะเขียวส่องเม็ดนี้ลูกค้าค่ะเม็ดใหญ่มากนะทั้ง3เม็ดเลยสีสวยมากน้ำสะอาดมากลูกค้าแล้วเพชรลูกค้าเพชรทั้งหมด6เม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันอยู่ที่30ตังเป็นเพชรน้ำ96 VS ว้าว สวยคุ้มตัวเรือนทองคำนะลูกค้าเป็นทองคำ90นะหน้ากว้างที่ 1.0 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ56เล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะน้ำหนักตัวเรือนที่ 7.8 กรัมนะลูกค้า วงนี้นุชมีใบเซอร์อัญมณีให้ด้วยค่ะ เป็นใบเซอร์เขียวส่องนะลูกค้าอ่ะ อันนี้เป็นเขียวส่องจากสยามนะลูกค้าเป็นจากของไทยแท้เลยใครมองหาเขียวส่องหรือว่าใครเก็บสะสมเขียวส่องอยู่แนะนำเก็บวงนี้ได้เลยค่ะเพราะอะไรในอนาคตข้างหน้าวงนี้นุชบอกเลยว่ามีราคาเพิ่มมูลค่าได้มหาศาลเลยทั้งเขียวส่องทั้งเพชรเลยลูกค้า เพชรคือเล่นไฟสุดๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้องแหวนกัน สวยมากลูกค้า เห็นไหมว่าเป็นทองคำ90นะ ทองคือหนาก้านแหวนยังหนาลูกค้านุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์นะคะบริการจัดส่งให้ฟรีนะอ่ะวงนี้ใครชอบนุชให้เลยเอาไปเพียง 33,950 บาทค่ะ สวยมากลูกค้า เอาแค่เพชรนุชบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะคะลูกค้าแล้วลูกค้าดูเขียวสองนะเป็นเขียวสองแบบเจียเหลี่ยมทุกเม็ด สวยเล่นไฟหรูหรา ใส่วงเดียวคือจบเลย สวยมาก เอาจริงสวยเกินไป มาต่อกันที่องค์นี้ค่ะลูกค้าองค์นี้เป็นพระเลี่ยมทองกรอบทองคำ90ใครพอ ทราบแหล่งที่มาแนะนำนุชได้นะคะนุชบอกเลยว่ามองไม่เห็นอะไรเลยพระพักก็คือ มองแทบไม่เห็นเลยนะแต่บอกเลยว่าองค์นี้เก่าจริงลูกค้าค่ะเป็นงานเก่างานโบราณจริงๆนะองค์นี้น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 4.85 กรัมนะคะองค์นี้นุชขออนุญาตปล่อยเช่าบูชาต่อนะคะ 5,950 บาทค่ะ สวยมากลูกค้า สวยจริง พลาสติกไม่มีรอยทั้งหน้าและหลังเลยนะ แต่เป็นงานเก่างานโบราณจริงค่ะลูกค้าใครชอบองค์นี้หรือว่าใคร พอทราบข้อมูลแจ้งได้นะคะ มากันต่อที่เส้นนี้ค่ะลูกค้าเป็นสร้อยข้อมือเขียวส่องตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90นะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะน้ำหนักชั่งรวมที่ 8.15 กรัมนะคะ ความยาวที่ 6.5 นิ้ว บอกเลยว่าเขียวส่องลูกค้าเพิ่มพลังงานด้านบวกให้เราได้ดีจริงๆลูกค้าตัวเรือนทองคำทองคำ90นะทองคำ90ตั้งแต่ตะขอเลย เนี่ย มาจนถึงหนามเตยที่ฝัง เขียวส่องลูกค้า สวยสวย สวยมากอันนี้ทองหนามากลูกค้าใครที่ชอบเขียวส่องอยู่แล้วนั่นลูกค้าแนะนำเลยเส้นนี้มีใบเซอร์ไหมเส้นนี้ไม่หลุดมาพร้อมใบเซอร์นะคะหลุดมาอย่างนี้เลยถ้าใครชอบเส้นนี้ลูกค้าแนะนำเลยเอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่บุษราคำอีกแล้วบุษราคำล้อมเพชรลูกค้าสวยมากตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ90ค่ะบุษราคำล้อมเพชร เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าเป็นเพชรน้ำ98ถึงน้ำ99นะลูกค้าอ่ะ เพชรลูกค้าขาเห็นวงล้อมตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมลูกค้าทั้งหมดนี่รวมกันนะคะ ตรงนี้นะรวมกันแล้วอยู่ที่54ตังค์จ้ะบ่าข้าง2ฝั่งทั้งหมด12ตังค์ลูกค้าเอาแค่เพชรนุชบอกเลยว่าวงนี้คือคุ้มมากนะคะน้ำหนักชั่งรวมวงนี้อยู่ที่ 5.04 กรัมนะคะเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรี2ไซส์หน้ากว้างที่ 1.0 คูณ 1.3 เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ52นะลูกค้า ใครชอบเอาไปเลยค่ะบุษราคำแท้ล้อมเพชรเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าน้ำ98ถึงน้ำ99เลยนะชิ้นนี้ใครชอบเอาไปเพียง 42,950 บาทค่ะ สวยมากลูกค้า บุษราคำเป็นแบบบักเก็ตสี่เหลี่ยมลูกค้าเป็นเจียเหลี่ยม แล้วบวกกับเพชรนะลูกค้าค่ะเป็นเพชรที่เม็ดใหญ่มากเลยนะ สวยเพชรน้ำสวยมากลูกค้า สวยจริง เป็นแบบฝังเพชรเป็นแบบฝังลงไปในตัวเรือนลูกค้าค่ะ สวยสวยทุกมุม สวยอะไรเบอร์นี้ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าขาวงนี้เป็นแหวนทับทิม โอ้โหเอาแค่เพชรก็คุ้มแล้วลูกค้าดูดิเพชรคือเล่นไฟมากนะลูกค้าก้านแหวนลูกค้าค่ะโอ้โห บอกเลยวงนี้มั่นคงแน่นอนใส่แล้วไม่ต้องกลัวหลุดหายลูกค้าค่ะใส่ทับทิมลูกค้าใส่ทับทิมแล้วบอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะลูกค้ารวยแน่นอนค้าขายนี่บอกเลยว่าดีแน่นอนเพราะ พอทับทิมลูกค้าเป็นหนึ่งในอัญมณีนพเก้านะนพเก้ามีอะไรบ้างมีเพชรมีทับทิมมีมรกตมีบุษราคัมโกเมนไพลินมุกดาหารเพทายและไพฑูรย์ค่ะ และอันนี้คือหนึ่งในนั้นลูกค้าสวยมากนะคะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ 7.12 กรัมหน้ากว้างที่ 1.5 คูณ 2.3 เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ 54.5 ค่ะ เพชรทั้งหมดลูกค้าค่ะเพชร 16 เม็ดอ่ะชั้นแรกลูกค้า16 เม็ดชั้นแรกอยู่ที่65 ตังค์อ่ะชั้นที่2อยู่ที่18 เม็ดน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ 32 ตังค์สวยคุ้มจบลูกค้าเอาแค่วงเดียวนุชบอกเลยว่าจบนะคะใครแบบมองหาอยู่แล้ววงนี้ที่สำคัญนุชมีใบเซอร์ให้ด้วยเป็นทับทิมพม่าลูกค้าเป็นทับทิมพม่าทับทิมพม่าดูยังไงทับทิมพม่าเขาจะมีสีออกแบบสีแดงเลือดนกพิราบ ส่วนทับทิมไทยจะมีสีแดงสด ทับทิมแอฟริกาจะมีสีแดงออกชมพู เอาแค่3อย่างนี้เพราะว่าเล่นในตลาดท้องตลาดส่วนมากจะมีเป็น3อย่างนี้ ที่สวยที่สุดน่าจะเป็นทับทิมพม่าเท่าที่ศึกษามานะลูกค้าทับทิมพม่าคือสีสวยมากนะคะแต่ทับทิมสยามบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วไม่มีผลิตแล้วค่ะลูกค้า ทับทิมพม่าเม็ดนี้นุชบอกเลยถ้าใครได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของลูกค้า ดีปังรวยค่ะถ้าใครชอบวงนี้แนะนำเลยเอาไปเพียง 42,950 บาทค่ะ สวยมากลูกค้า สวยจริง สวยจริงๆ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าคุณผู้ชายมองหาแหวนใส่เล่นๆติดนิ้วอยู่ไหมคะคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะลูกค้าค่ะแต่ไซส์อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะวงนี้ไซส์อยู่ที่60นะคะหน้ากว้างที่ 0.2 คูณ 0.2 เซนติเมตรค่ะเพชรทั้งหมด1เม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันที่ 0.08 กะรัตค่ะลูกค้าสวยมากน้ำหนักตัวเรือนนะลูกค้าอยู่ที่ 7.4 กรัมค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% ค่ะหรือทองคำ 18K นั่นเองนะลูกค้าสีสวยนะลูกค้ามี3สีเลยนะเห็นไหมหมุยสวยมาก ถ้าใครชอบวงนี้ลูกค้าค่ะเอาไปเพียงนะ 18,950 บาทค่ะ สวย เดี๋ยวให้ดูท้องแหวนลูกค้าค่ะท้องแหวนคือสวยมาก เหมือนไม่ใช่มือสองเลย โอ้โหเพชรคือแบบสวยมากลูกค้าเป็นเพชรน้ำ98เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากชมคลิปนี้มาแล้วเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมคะหรือว่ามีชิ้นไหนที่แบบอุ๊ยน้องนุชครับอยากให้เอาอันนี้มารีวิวครับอยากได้อันนี้มาเพิ่มค่ะ บอกนุชได้ค่ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวนุชเอามาทำให้นะคะคลิปที่ผ่านมาลูกค้ามีชิ้นไหนที่ถูกใจไหมคะถ้าถูกใจที่สำคัญเลยอย่าลืมโทรจองสินค้านะคะถ้าจองสินค้าจะได้เร็วมากค่ะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ